อภันตละมาติกา ยี่สิบเก้านิเทศ ยี่สิบเก้านิเทศนี่เป็นอะไรขันหมดเลยคะ
สังขารขันธ์
เป็น สังขารขันธ์ มีอะไรบ้างคะ
สังขารหนึ่ง
มีสังขารขันธ์สมุทัยสัจจะ
สังขาร
มรรคสัจจะ
ขันเทนะ องค์ธรรมคือ
สังขารขันธ์
สังเจห้าสิบ สังขารแล้ว สมุ
สมุทัย
สมุทัย สัจเจนะ องค์ธรรมคือ
โลภะ
โลภะเจ มัค มัคคะสัจเจนะ
องค์มรรคแปด
องค์มรรคแปด อินทรีย์
สังขาร
อะไรคะ
แปด
สังขารอินทรีย์แปด
สังขารอินทรีย์แปดเป็นอะไรบ้างล่ะ ไม่ไล่ไม่ไล่แต่พอถามก็ไม่ได้ สัทธิน สัทธินทริเยนะ องค์ธรรมคือ สัทธาเจ สัทธาวิริยิน วิริยิน พระริเยนะองค์ธรรมคือ
วิริยะ
วิริยะเจ สัทธาวิริยะสติน
สติ
สติน พระริเยนะองค์ธรรมคือ
สติ
สติเจ สมาธิน สมาธินพระ ริเยนะองค์ธรรมคือ
เอกคตาเจตสิก
เอกคตาเจ
ปัญญิน
ปัญญิน ปัญญินนะไม่ใช่ปัญจินนะ
ปัญญิน
ปัญญิน พระริเยนะ อนัญญา
ตัญญาสา ติน
อัญญิน
ทริเยนะ
พริเยนะ อัญญา
อัญญิน อัญญิน
อัญญาตาวิน ทาริเยนะ ปัญญาสี่ปัญญาสี่สี่ไหม ปัญญาเจทั้งสี่นิเทศเลย เขาจะสงเคราะห์อินทรีย์ห้าไงศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เอา สังขารอินทรีย์แปดไปรวมไว้ในโพธิปักขิยธรรมเป็นปัญจินทรีย์อินทรีย์ห้าพละห้า
สังขารเจห้าสิบแล้ว เจห้าสิบแล้ว
เข้าใจไหมคะเนี่ยเขาจะเอาเนี่ยอินทรีย์แปดสังขารอินทรีย์แปดเนี่ยคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เอาองค์ธรรมพวกนี้ไปลงไว้ในโพธิปักขิยธรรม เป็น อินทรีย์ห้าพละห้า ถ้าโยมทำฌาน ด้วยอินทรีย์ห้านี่นะอินทรีย์ห้าพละห้า ฌานใดฌานหนึ่งแข็งแรง ศรัทธาแข็งแรงโยมก็ไปเกิดในสุทธาวาสได้
โอ้โห
ชั้นล่างสุด
โอ้ย
สุทธาวาสมีห้าชั้นใช่ไหม วิริยะแข็งแข็งแรงก็ไปเกิดชั้นสอง
อ๋อ
สติแข็งแรงก็ไปเกิดชั้นสาม
สมาธิ
สมาธิแข็งแรงก็ไปเกิดชั้นสี่ ถ้าปัญญาแข็งแรงโยมไปเกิดอกนิฏฐาเลย
โอ้ปัญญา
ต้องทำอินทรีย์ห้าพละห้าให้แข็งแรงนะ
โอ้
เวลาเข้าไปเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิเข้าไปด้วยอะไรคะ
ไปด้วย
ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อินทรีย์ห้าพละห้า ทำฌานไปเกิดนะใครจะไปก็ไปเลยนะไม่ต้องคอย ไปเลย ไป
ไม่ไม่ไปไม่ได้
ไปเกิดในสุทธาวาสแล้วไม่ต้องกลับมาแล้ว
ใหญ่ใหญ่เรียกใหญ่เรียกให้รอ
ไม่ต้องกลับมาบอกว่า
ต้องจะกลับมาบอกอาจารย์บ้างเนาะบอกคนสอน
เหรอ ไม่ต้องกลับมาบอกว่ามันมันวิจิตรพิสดารขนาดไหนไม่ต้องกลับมา
อาจารย์ต้องไปคุยกับเฮียเหม่ง
เดี๋ยวอาจารย์จะได้มี
คะ
เฮียเหม่งเฮียเหม่งอะ
สอน
เยี่ยมเลยไหน เยี่ยมเลย
คิดว่ามันคงไม่ได้ไปแน่
อันนี้ก็จะไปนิพพานแล้ว
เนาะใช่
คนที่เกิดอยู่ในอยู่ในสุทธาวาสนี้มีสิทธิ์ปรินิพพานตั้งแต่ชั้นแรกจนถึงชั้นสุดท้าย
คงจะได้ อ๋อ
อกนิฏฐาภูมิมีไว้ให้สำหรับ ปรินิพพานเท่านั้น
ปรินิพพาน
อกนิฏฐาภูมิชั้นที่ห้านะแต่โยมจะปรินิพพานตั้งแต่ชั้นหนึ่งก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลย แล้วไม่ต้องกลับลงมามาบอกว่ามันวิจิตรพิสดารขนาดไหน อยู่ที่นู่นไปเลย
มาเข้าฝันนะคะอาจารย์ก็ฝันอาจารย์อาจารย์จะได้สอนมาเข้าฝันค่ะ
ฮะ ต้องไปด้วยอินทรีย์ห้าพละห้าขึ้นอยู่กับว่าอินทรีย์ไหนแข็งแรง
ไม่
อ่าพวกนี้เป็นอะไรขันธ์คะ
ไม่ไม่มีไม่มีปัญญา
เป็น
สังขาร เราจบที่อินทรีย์ห้าใช่ไหม
อืม
ไอ้สังขารอินทรีย์แปดเดี๋ยวไปเอาวิชาสังขารกระดานนู้น นี่เป็นสังขาร ธรรมายตนะกับธรรมธาตุอ่าต่อ
สมุทัย
ไปเป็นปฏิจจสมุปบาท
อ๋อ
อวิชชา
อวิชชาโอ้
อวิชชายะ
เยอะแล้วทีนี้
องค์ธรรมคือ
โมหะ
โมหะ
โมหะเก <laughs>
เ
อวิชชาแล้ว อะไรคะ
สังขาร
อวิชชาปัจจยา
สังขาร
สังขาเลนะ องค์ธรรมกับกรรมกรรมกรรม
เจตนา
เจตนา
ไม่รู้แล้วกรรมภาวะอีกตัวนึงอะไร
อ๋อ
อุปาทาน อุปาทานะ ปัจจยา อุปาทานกรรมภาวะ กรรมภะเวนะองค์ธรรมสองตัวนี้เหมือนกันไหม
เหมือน
กัน
เจตนาเจตสิก
เจตนาเจ เจตนาเจ สังขารสังขารแล้วไปอะไรคะ ผัสสะไหม
ผัสสะ
ผัสสะ สลายตนะ
ปัจจยา
สลายตนะ ปัจจยา
ผัสเสนะ
ผัสเสนะพวกนี้ต้องมีปัจจยานะ ก็อะไรอีกตัวหนึ่ง ผัสสะเจ ผัสสะเจไหม ผัสสะเจผัสสะ ผัสสะแล้วอะไรคะ
ปัจจยาเวทนา
เวทนาไปแล้ว
ตัณหา
ตัณหา เวทนาปัจจยา เวทนา ปัจจยา ตัณหายะ องค์ธรรมคือ
โลภะเจ
โลภะเจ ตัณหาปัจจยา
อุปาทาเนนะ
ตัณหา ปัจจยาอุปาทาเนนะ อุปาทานปัจจยากัมมภเวนะ อุปทานองค์ธรรมคือ
โลภะ
โลภะกรรม
โลภะ
ทิฏฐิเจ อ่าหมดแล้วปฏิจจสมุปบาท เหลือ ธรรมที่ต่อจากปฏิจจคือ สติปัฏฐานสติปัฏฐานไหม สติปัฏฐานเนนะ องค์ธรรมคือ
สติ
สติเจตสิก
สติเจโอ้ยความแข็งแรงมากเงียบเลย สติปัฏฐาน
สัมมาปัฏฐา
สัมมาปัฏฐานเนนะองค์ธรรมคือ
วิริยะเจตสิก
วิริยะเจสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทฌานออก อัปปมัญญา อัปป มัญญายะ องค์ธรรมคือ
เมตตากรุณามุทิตาตัตระมัชฌตตา
เมกรุมุตัต
เมกรุ
นั่งเมตตากรุณามุทิตาอยู่ไม่ทันแล้วเมกรุมุตัต
เมกรุมุ
เมกรุมุตัตเมตตากรุณามุทิตาตัตตรมัชฌตตา เมกะรุมุตตะ
ยังไม่รู้เอาข้อสอบมาอักษรย่อไม่รู้
ปัญจิ
แต่ถ้ามันอัปปมันตา
เยนะนิเยนะ
ติสัง
พะเลนะ
พะเลนะ
อืม
พะเลพละ
พะเลนะองค์ธรรมคืออินทรีย์ห้าพละห้าใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยโยมสามารถไปได้เลย
สามารถไป
ศรัทธา วิริยะ
สติ
สติ
สมาธิปัญญา
สมาธิ ปัญญาเจ ปัญจินทรีย์พละโพชฌงค์
โพชฌง
โพชฌง
โพ
แปด
สังเคนะ
ชัง
เคนะ
เคนะโพชฌงค์เท่าไหร่คะ
แปด
โพชฌงค์แปดทำไมมีแปดอ่ะ
ปัสสัทธิแยก
แยกปัสสธิ
จิตตปัสสัทธิ
โพชฌงค์องค์ธรรมแปดเขาแยกปัสสธิออกมาสองดวงคือ กายปัสสธิกับ
จิตต
จิตตปัสสธิเราเรียนโพชฌงค์เจ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พอมาชั้นนี้โพชฌงค์แปดมัคเคนะ องค์มรรคเท่าไหร่คะ
องค์มรรคแปด
มรรคแปดพวกนี้เป็นอะไรขันธ์
สังขาร
สังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุอ่าต่อไปผัสสะสตกลาสี
สัตตกราสีไปแล้ว
เวทนา
ผัสเสนะ
ปัสเสนะ
องค์ธรรมคือ
ผัสสะ
ผัสสะเจ
ผัสสะเจ ผัสสะแล้ว เวทนาสัญญา
ไปแล้ว
เจตนา
เจตนายะ
เจตนาเจ
เจตนาเจ
เจตนา
อธิโมกเข
เจตนาเจ
จิตตะ
จิตตะอธิโมก
อธิโมกเข
อธิโมกเขนะ
นะ
องค์ธรรมคือ
อธิโมกเจตสิก
อธิโมกเจ มนสิการ
มนสิกาเลนะ
สิกาเรนะองค์ธรรมคือ
มนสิการเจตสิก
มนสิการเจอ่ะหมดแล้วอภันตรมาติกาจบอยู่ที่มนสิการ สังขารไหม
สังขาร
ธรรมายตนะธรรมธาตุนับที่ครบยี่สิบเก้าไหมครบไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่ะหายไปไหนหนึ่ง
หายไอ้นั้นอาจารย์อะไรนะ
อุปายาสะ
อุปายาสะ
อ้าวอุปายาสะอุปายาสะอยู่ที่ปฏิจจะใช่ไหม
ปฏิจจะค่ะ
อ่าต่ออุปายาสะอุปทานแล้วก็เป็นอุปายาสะเอาไม่เป็นไรอุปายาเสนะ องค์ธรรมคือ
โทสะเจ
โทสะเจ สังขารขันธ์ ธรรมายตนะธรรมธาตุ เราไม่มีอุปายาสะไง
โทสะเจ
ใช่ไหม เราก็เลยไม่ค่อยนึกถึงเขา
เรามีแต่
สังขารมาสังขารมา ส่วนวงกลมอ่ะไม่ลบ ไปลบอะไรไม่รู้
หัวหน้าบอก
เราว่าจะอธิบายเลยไม่ต้องอธิบายเลย
อาจารย์บอกลบหมดเลย
ใช่ไหม จะอธิบายให้ฟังว่ามันเหลือเท่าไหร่ยี่สิบเก้ามันเหลือยังไง
แล้วเขียน
ถ้าอธิบายต้องเขียนใหม่ไม่เอาละ เหลืออะไรคะ
เหลือ
เหลือเวทนา
เวทนาสัญญาสุขุมรูป
สัญญาสัญญา
นิพพาน
เออสุขุมรูปแล้วก็
นิพพาน
โดย โดยความเป็น
โดยความเป็น
สังขารขันธ์
สังขารขันธ์
ไม่ได้แต่
ไม่ได้ แต่
นับสงเคราะห์โดยความเป็นธรรมายตนะ
สงเคราะห์ความเป็นธรรมายตนะธาตุได้
ธาตุได้
ธรรมธาตุได้ เตธัมมา
เตธรรมา
เวท เวทนาสัญญาสุขุมรูปนิพพาน
เวทนาสัญญาสุขุมรูปนิพพาน
เตธัมมา
เหล่านั้น
นับ
เวทนา
สัญญา
สัญญา
สุขุม
สุขุม
รูป
สุขุมรูป
นิพพาน
พาน
นิพพานนับสงเคราะห์ได้ด้วย
ขันธ์สาม
เท่าไหร่คะ
ขันธ์
ขันธ์สามขันธ์สาม
ขันธ์สาม ขันธ์สามมีอะไรบ้างคะ
รูปขันธ์เวทนาสัญญา
รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ดอกจัน
สัญญา สุขุมรูป นิพพาน นับสงเคราะห์ได้ด้วยสังคหิตา สามหนึ่งหนึ่ง ดอกจันอ่าจบอภันตละ นี้ไปไล่พาหิระ
นี่ถ้าอาจารย์เขียนยากเป็นล้นน่ะ
พาหิระเท่าไหร่คะ
พอดีเลย
อะไรจ๊ะ
เจ๋งมาก
พาหิระเท่าไหร่คะสามสิบ
เป็นล้นเหรอ
ไปละ สามสิบ
พาหิระนะ เวลาเขาออกข้อสอบนะเขาจะไม่มีเจวะจะนะ
เจ
เขาจะให้เราพูดภาษาไทย
อ๋อ
เขาจะให้เราปุจฉาเป็นภาษาไทย เราก็ไม่ต้องไปเจวะจะเพราะเรามีโพยอยู่แล้วใช่ไหม ไปดูตามนี้
เจวจะ
เจวะจะเนี่ย ถ้ามาสองตัวมันต้องมีเจวะจะ
เจวะ
เจวะจะ
เหตุเจวะสเหตุเกหิจะธัมเมหิ ตัวจะเจวะมันจะเป็นตัวเชื่อมตรงกลางถ้ามีนิเทศเดียวก็ไม่ต้องมีจะ
มันไม่มี
อ่าพาหิระ พาหิ พาหิระมาติกา พาหิระ มาติกาเท่าไหร่คะสี่สิบไหม
สี่
สี่สิบพาหิระมาติกาที่เป็น ที่เป็นโคตร โคตรชกะมีเท่าไหร่คะ
สามสิบ
สามสิบ โคตรนี่มันจะเป็นสังขารขันธ์ถูกไหม
ใช่
อ่า เห ตูหิ ธัมเมหิ อันนี้เหตุหก ส่วนมากพาหิระเขาจะไม่ให้พูดภาษาบาลีนะ เขาจะให้เราว่าภาษาไทยเพราะมัวแต่นักศึกษามานั่งเจวะจะ
เยอะมากเขาก็เลยไม่ว่า
เขียนไม่ทัน
เหตุ
หมดเวลาก่อน
เจวะ สเหตุ
เก
เกหิจะ
ธัมเมหิ
จริงๆตัวนี้ก็จะเป็นเหตุ
เหตุส
เหตุ
ตุ
สเหตุกะปะทะ
เท
ใช่ไหม เราก็เอาเจวะไปใส่ตรงไหนเพราะมันมีสองตัวถูกป่ะ เอาใส่ตรงนี้เป็นเจวะ ข้างหลังตรงนี้ใส่จะ
วะสเหตุเกหิ
นะเหตุหิต้องหิก่อนนะ
เหตุ
ใส่อะไรคะ
หิ
หิเจวะ
ส
เหตุ
เก
หิจะไปแล้วลงเอหิอยู่แล้ว นะข้างหลังเนี่ยจะเป็นเกหิจะ อย่าลืมนะพาหิระต้องลงอะไรคะ
เอ
พาหิระต้องลง
เอ
เอหิ เอหิมาไว้ตรงนี้ มันก็จะเป็นอะไรคะเกหิ
เกหิ
เกหิแล้วก็เติม
ธั
จะ
มเกหิจะ
ต้องต้องใส่เอหินะก็จะเป็น เห ตู หิ
หิ
เจวะ
ส
เหตุ
เก
เก หิจะแล้วต้องมี
ธัม
ธัมเม
หิ
เยอะไหม
เยอะ
เขาจึงไม่ค่อยให้ไม่ค่อยให้ว่าเป็นภาษาบาลีไง จะให้ตอบเป็นภาษาไทยเวลาภาษาไทยเราก็ทับศัพท์ไม่ต้องมานั่งสภาวะธรรม แปลว่าอะไรคะ
เหตุสเหตุกะธรรม
เหตุ สเหตุกะ
ธรรม
เหล่านี้นะเหล่านี้ต้องมีเหล่านะพาหิระต้องลงเหล่านี้นะคะแต่ถ้าเป็นอภันตละมาติกาลงนี้ ธรรมมาจากคำว่าธรรมเมหิ โยมดูดิเวลาเขาให้มาเหตุสเหตุกะ ใช่ไหมเราก็ทับศัพท์เข้าไปเลยเหตุสเหตุกะใส่อะไรเข้าไป
คำเหล่า ทำเหล่านี้
โอเคไหม เขาจะไม่ให้ไม่ออกเป็นภาษาบาลีนะ เพราะว่านักศึกษาหลายคนเป็นไงคะ ไม่รู้จะไปเอาเจวะอยู่ตรงไหน ไม่รู้จะไปจะตรงไหน ไหม
ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนหาไม่เจอ เราก็เลยมึน พาหิระส่วนมากจะออกจิตตสหภุจิตตานุปริวัติกับอปัจจยะอสังขตะ โคตรเนี่ยไม่ถามหรอกโคตรอ่ะ
ยาก
ยาก
โคตรมันเยอะ
ทั้งที่โคตรเป็นอะไรขันเป็นสังขาร
สังขาร
ใช่ไหมแต่เราจะมานั่งอะไรก็เหตุ หิเจวะจะอะไรเนี่ย เยอะ
ไม่ออก
ยุ่งยาก
ส่วนมากจะเป็นภาษาไทย ถ้าเขาให้ภาษาไทยมาเราก็ทับศัพท์เลยอปัจจยธรรม อสังขตธรรมจิตตสัมปยุตตธรรม พวกอะไรพวกนี้ก็ไม่ถามหรอก ปีนี้จะพยายามถามอะไรที่มัน
ง่าย
ยากเข้าไว้
เอาง่ายๆ
ระดับเรานี่ง่ายๆไม่ยากๆทำ
อาจารย์มีอย่างหนึ่ง
ไม่ต้องพูดแล้วพอเลย ไม่จบ
เดี๋ยว
นี่จะให้จบในยะสาม เหตุ เหตุหิเจวะ เหตุ
สัมปยุต
สัมปยุต
เต
เต หิจะธัมเม ที่จริงในชีตมีอยู่แล้วใช่ไหม
มี
ค่ะ
ไม่ต้องเขียนแล้ว
ใช่ไหม
อาจารย์ไม่ต้องเขียน
โคจกะสามสิบนี่เป็นอะไรหมดเลย
แต่มันก็ไม่ได้
สังขาร
แล้ว
แล้วก็ไม่ ทำทำแล้วก็ไม่ทำทำไม่ทำ
แล้วก็ไม่ทำอาจารย์ก็ไม่ได้อาจารย์ก็ไม่ได้กตีหี
อาจารย์
ไม่เขียนเลยเรา
ห้าเป็นโม
อาจารย์ก็เขียน
ปกติคืออะไร เป็นสังขารไหมคะ
เป็น
เป็นสังขารขันธ์
อ๋อ
ธรรมายตนะธรรมธาตุ
เอา
มีอยู่ในชีตแล้วอุตส่าห์ไปซีหลอก
อาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องเขียน
อ๋อ
ไม่ต้องเขียนนะเมื่อสังขารมาเหลืออะไรคะ
เหลือ
เวทนาสัญญานิพรูปนิพพาน
สุ
ก็มีให้ไว้แล้วอะ
มีให้
ใช่ไหม
มีให้
มีให้ไว้แล้วอะ
เขียน
ไม่ต้องเขียนอาจารย์ไม่ต้องหรอก